โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต ออกหน่วยตรวจสุขภาพฟรีให้กับชาวบ้าน บริเวณบ้านแหลมตุ๊กแกหมู่ที่ สี่ ตำบลรัษฎา ภายใต้โครงการหมอหน้าบ้าน เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที บริเวณชุมชนบ้านแหลมตุ๊กแก ตำบลรัษฎา อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต นำโดย แพทย์หญิงสุภัคค์ อุดมวิทยาภิบาล แพทย์เวชศาสตร์ทั่วไป โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต พร้อมด้วยนางยานิพัฒน์ ซื่อสกุลไพศาล หัวหน้าแผนกเวชกรรมสังคม โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต และเจ้าหน้าที่แผนกเวชกรรมสังคม ออกหน่วยตรวจสุขภาพฟรีให้กับชาวบ้าน ภายใต้โครงการหมอหน้าบ้าน ซึ่งการออกหน่วยตรวจสุขภาพโครงการหมอหน้าบ้านในครั้งนี้ มีกิจกรรมการคัดกรองเบาหวาน ความดัน คัดกรองตาต้อกระจก มะเร็งลำไส้ และการตรวจสุขภาพทั่วไป อาทิ การวัดสายตา ชั่งน้ำหนัก และวัดส่วนสูง เป็นต้น ทั้งนี้ ทางโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเด็กๆ ที่เป็นอนาคตของชาติ จึงได้มีการจัดการตรวจสุขภาพเบื้องต้น ให้แก่เด็กในชุมชน พร้อมทั้งการแจกของขวัญ ขนม ของเล่นเพื่อนันทนาการ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยบรรยากาศภายในงาน เต็มไปด้วยความสนุกสนาน และรอยยิ้มของเด็กๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้โรงพยาบาลอบจภูเก็ตนะคะ พร้อมด้วยทีมคุณหมอพยาบาล แล้วก็นักวิชาการสาธารณสุขนะคะ ลงพื้นที่โครงการหมอหน้าบ้านมาตรวจสุขภาพนะคะ ให้กับประชาชนทั่วไปตรวจโรคทั่วไปนะคะ ให้กับชาวบ้านที่แหลมตุ๊กแกหมู่สี่นะคะ แล้วก็วันนี้เอาของเล่นมาแจกเด็กๆด้วยนะคะ เนื่องในวันเด็กพรุ่งนี้นะคะ ก็จะมีการตรวจสุขภาพ พื้นฐานให้น้องๆนะ แล้วก็แจกของเล่นแจกขนมค่ะ วันนี้เรามีคุณหมอมาตรวจก็เป็นตรวจโรคทั่วไปเลยนะคะ ใครปวดหัวมีไข้ตัวร้อนมีโรคอะไรที่ต้องการให้คุณหมอดูแลนะคะ ก็เราก็จะ ให้ให้บริการเหมือนกับที่โรงพยาบาลเลยค่ะ เดี๋ยวจะมีการเอายามาให้ ซึ่งโครงการนี้นะคะ เป็นโครงการหมอหน้าบ้าน เดี๋ยวเราก็จะมีการเคลื่อนย้ายไปนะคะ ทุกวันศุกร์นะคะ ทุกวันศุกร์ตอนประมาณบ่ายโมงนะคะ ทุกศุกร์ค่ะ ใน พื้นที่เขตของโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตนะคะ แล้วก็อาจจะมีโครงการขยายไปยังพื้นที่ต่างๆในจังหวัดด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหมอสุภัคอุดมวิทยาภิบาลค่ะ ทำงานเป็นหมอทั่วไปอยู่ที่โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตนะคะ แล้วก็วันนี้ก็คือออกหน่วยตรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตค่ะ แล้วก็คนไข้ที่มารับบริการส่วนใหญ่จะเป็นโรคทั่วไปนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเป็นหวัดมีอาการปวดเมื่อยนะคะ แล้วก็มีการตรวจสายตาในผู้สูงอายุนะคะค่ะ ก็ คนไข้ที่ได้ตรวจแล้วพบว่ามีความผิดปกติก็มีการรักษาโดยการให้ยาแล้วก็มีการแนะนำตรวจเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลค่ะก็สำหรับโครงการนี้ก็มองว่าดีนะคะเพราะว่าได้เข้าถึงประชาชนในชุมชนค่ะก็ถ้าเกิดว่าท่านไหนมีอาการผิดปกติหรือไม่สบายก็สามารถเข้ามารับการตรวจได้เลยนะคะ